ความฝันนี่ว่าจังไดเนาะปู่บอกให้ฟังเนี่ยเป็นหยัง
ว่าปู่ฝันว่า ปู่นิมิตฝันนี่เป็นปู่บ่ได้เป็นพระได้เป็นฆราวาสอยู่
ในความฝัน
บัดนี้
ครับ
ในความฝัน ในยิ่งเพิ่นอยู่บ้านพุ่นละบ้านปู่พุ่นละ ฝันเห็นเพิ่นว่าเพิ่นเป็นครูนะ
ครับผม
เพิ่นว่าแบมือมาว่าซั่นเดมือมาว่าซั่นเพิ่นแบมือมาสองข้างหันหงายขึ้นมา
ครับ
เพิ่นเลยบอกว่าให้ปู่เอามือกบกันกับเพิ่น ทั้งสองนิ้วทั้งสองเบี้ยงนี่ล่ะ
นั่งหันหน้าใส่กันบ่ปู่
นั่งหันหน้าใส่กันเพิ่นแบน
อ๋อ
หงายมือขึ้นน่ะนะ
ครับครับ
เพิ่นหงายมือขึ้นเพิ่นบอกปู่เอามืองบไปกบกับมือเพิ่นนะ
อ๋อเอามันคือเฮ็ดคือหนังจีนกำลังภายในแท้ปู่
จังว่าเพิ่น
<laughs>
บอกว่าเอามือมากบจังซี่เพิ่งมาปู่ก็เลยมาแปลออกนั่นล่ะไปตีออก
ครับ
เมื่อวานนี่เพิ่น ทาง YouTube ล่ะเพิ่นเข้ามาเอาปู่ก็เลยตีว่าเป็น มือก็สิห้าของเพิ่นก็สิห้า
ครับ
แม่ยิ่งก็สิสี่ปู่ก็เลยตีว่า554
554ติ มือสองข้างมือก็ห้าเนาะ ปู่ก็ห้าผู้หญิงก็เป็นสี่จังซี่เนาะปู่
เฮาสิตีไปหาอะไรพวกเฮาสิเอา2 5 4ไปนำ ต่อมือสองข้างได้เฮาจังได๋แต่ว่าปู่ตีไว้นี่ว่านี่ตีเพิ่นเมื่อวานตีคู่เดียวคู่สามตัว
ครับ ครับ
ก็เลยมาจับออกเป็นสองตัวก็เลยตีว่า5 5 4แล้วก็5 4 4 5นะ
ครับ เอาปูมันก็เป็น55มันก็เป็นไปได้อยู่กันที่ปูเพราะว่ามือกับห้าทั้งสองข้างประกบกันแม่นบ่
จังว่าแต่ว่ามันสองเบี้ยงเด้บัดนี้
ครับก็สิเป็น 55 255 254 554มันเป็นไปได้หมดแหล้วปูถ้าตามความฝันจังซี่เนาะ
นี่ล่ะ
โอ้แต่ว่ามันก็เกี่ยวกับหาเนาะปูเนาะ
เกี่ยวกับหาแต่ว่ากล้องกับเบี้ยงกับแตกได้บัดนี้หันให้เขาเจ้าย้ายมาออกจากฝาแม่นบ่ล่ะ
ครับเพราะ ครับ
บัดนี้ให้เขาเจ้าย้ายออกมาจากฝากล้องกับเบี้ยงก็ออกเด้ว่านั่นน่ะ
เนี่ย
ผู้ยังบอกคุณเด้ว่ากล้องกับเบี้ยงเห็นบ่มันออกเห็นบ่
เอาตัวไหนล่ะปู
เอ้า ก็021นั่นเด้มันก็มาออกตัวเก่าอยู่นี่เด้
โอ้
1 ตัว102นั่นเด้
เอา มันคือออกอยู่แตะกองกระเบี้ยงแต่ละหลายงวดเดี๋ยวนี้นี่อันมันมีเลขตัวใดอีกล่ะปู
เอามันตรงเลยเด้งวดนี่มันมาตรงๆเลยนี่งวดว่าเงินมันยังว่าเป็นตัวกลับอยู่ดิ
อื
งวดที่ผ่านมามันออก102แม่นบ่ล่ะกองกระเบี้ยงอ่ะ
ม ครับ
แต่ว่าเลขออกกัน012แม่นบ่ล่ะ
ครับ
บัดนี้ ปู่ก็เลยบอกว่า อยู่กองกระเบี้ยงนี่มันเป็น102บัดนี้มันมาตรงๆเลยเด้กองกระเบี้ยงตรงๆเลยเด้งวดเนี่ย
อื ม โอ้กองกระเบื้องนี่ก็สำคัญตัวนี้เนาะปูเนาะออกแล้วออกออกแล้วออกอยู่ไหม
เอ้า ก็ยังว่า มันอยู่กองกระเบี้ยงกองกระเบี้ยงปู่ก็ยังว่าอยู่นั่นเด้เห็นบ่
ครับ
พากันบ่นั่นไหลบ่ นั่นไหลเห็นบ่
กะ <laughs> แมนอยู่ปูแมนอยู่ปูก็บอกให้เบิ่งกล้องกระเบื้องอยู่ก็บ่มีผู้ใดสนใจแนวมันเลขตัวเก่า
มันออกได้ อัน ช่องหมาเฮงเพิ่นมาเอาแต่ทั้งหนาเพิ่นเอาแต่2 3บัดนี้
อืม
มันออกตัวเก่าบัดนี้มันออก มันมาออก02แล้ว02ตรงๆบ่ได้กลับเลยเด้
ครับ
กองกระเบียงมัน102อ่ะนะ
ครับ
บ่ได้นั่นแล้วก็ตัดเหรียญ2ตัวมันก็เข้าเต็มๆในรางอ่ะนะ
ครับ
งวดก่อนเนี่ยมันยังเป็นนั่นโอกลับเพราะว่ามันออกกัน012แม่นบ่
ครับผม
งวดเท่าว่ามันออกอยู่กองกระเบียงอ่ะนี่บัดนี้มันบ่เป็นมากลับแล้วมันมาตรงๆเลยแล้ว02เต็มอาญาเลยแล้ว
อืม
102เต็มอาญาเลยบอกว่ากองกระเบียงบัดนี้
บ้านนี้ปูนอกจาก
ปูไว้ ปูว่าคันมีน้องแปลกๆมาเฮ็ดต่างในปูนี่ปูว่าบอกว่าต้องพิจารณาเบิ่งก็ยังปูยังบอกอยู่ดี
ครับ
กันมือกันมานอนโยมว่ากันสิมานอนเอาเด้อสิเห็นกองสีเด้ปูก็ยังว่าอยู่ในห้องโยมเหมือนบ่ได้มานอนเด้
ผมจำได้อยู่เมื่อนั้นที่เข้าไปปู่บอกว่าเบิ่งเด้อให้แนมเด้อกองกระเบื้องนี่แนมกองกระเบื้องดีๆปู่บอกอยู่
มันสิเนี่ยแปลกๆปูยังบอกเด้
โอ้ยกับผู้ใดสิคิด
เห็นว่ามันเนี่ย
เนาะปู่มาซาสิเลขตัวเก่ามันสิมาออกเนาะ02 เนาะ
ก ลับมาออกตรงๆไปยังไงเอ้าทวดนี่ปูก็บอกตัวเก่าน้ำเหนือ
ครับ
บอกว่าเพิ่นเข้ามาปูก็บอกว่าแต่ลืมมาไว้เด้อเลขตัวเก่าปู762กับ792นี่ซั่นดอก
ครับ
เพิ่นก็จดไปอยู่ แต่ว่าเอาว่าบัดนี้กองกับเบี้ยงปูให้เขาเจ้าโจมมาจากฝา
อืม ครับ
ง่ายออกมาเพราะว่าสิทาสีให้เพิ่นห้องแม่นบ่ล่ะ
ครับผม
ทาสีข้างฝาอันไหนพระเจ้ามาสร้างพระเจ้ามาทาสีให้บัดนี้ก็เลยง่ายกระเบี้ยงออกมาไว้ที่ก่อนเพราะว่ากระเบี้ยงทางเพิ่นบ่ทันแล้วทั้งพุ่นบ่ทันได้มาปู
ครับ
ก็เลยได้ง่ายมาฟังนี่บัดมาปีนทั้งนี้ขึ้นบัดนี้ เอาจดเอาเด้อบัดนี้
ครับ
ปีนทั้งนี้ขึ้นมันเป็น074
หืม ปิ้นตนอีกท่านหนึ่งปิ้นกลับหน้าขึ้นมามันบ่ปู
เอาง่ายออกมามันมาอยู่ม้วนทางนี้บัดนี้
ครับ
มันเป็น 074
ครับ ครับ
เป็น3ตัวนั่นน่ะเป็น074แต่ว่าอัน2ตัวมันก็เป็น34อยู่ดอกอัน34เฮาก็ อ๋อมันมีคู่กันเนอะมันมีอยู่2คู่มันมีอยู่074แล้วก็34
เดี๋ยวนะปูเด้อผมเขียนจักหน่อยก่อน
มันมี2คู่อยู่กองกับเบี้ยง
มี074เนาะปูเนาะ
3ตัวเป็น074แล้วก็2ตัวเป็น34
ครับ
มันไม่คิดออกเลยเด้เรื่องของผู้มันแปลกๆเห็นว่ามันออกให้เห็นอยู่เนี่ย
โอ้ยมันก็ออกได้หมดแล้วปูตั้งแต่ 012มันยังออกมาแล้วเนาะ02ก็ออกแล้ว
ก็ยังว่า เห็นว่าวันหนึ่งมันออกเป็นตัวตัววันนี้มันออกเป็นตัวตรงเลยเห็นบ่
ครับเอาปู
อยู่กองกระเบียงอ่ะ
เลข074นี่มันงามอยู่ดิปู
นั่นแล้วปีนขึ้นมาจ้างเขาเจ้ามาปีนจ้างเขาเจ้าโจมมาไว้นี่บัดนี้ มาเลี้ยงทางนี้บัดนี้ปีนทางนี้ขึ้นมามันเป็น074บัดนี้ อยู่ม้วนนี่บัดนี้
อัน
เพิ่นสิเฮ็ดให้มีสังเกตเฮ็ดให้เห็นบ่ซั่นเด้ปู่ก็แปลกใจอยู่คือกันนี่
โอ้อยู่บ่อยู่
เอาแต่เลข20แต่เลขกัน520ปู่ยังเขาเจ้าเงิน50ตังค์มาให้ปู่ก็ยังได้นั่นเนาะงวดว่าเมื่อกี้นี่แหม
ครับผม
ออกไหม
ครับ
เออมันก็ยังเข้าเนาะอัน0220เนาะ
ครับ โอ้
นั่นล่ะมันสิมีเรื่องแปลกๆนั่นว่าคือว่าปู่นี่ต้องพากันติดตามนี่ต้องระวังเอา
บัดนี้กล่องกระเบื้องปู่ย้ายไว้หม่องใหม่แล้วบ่หรือว่าปีนกลับด้านซื่อ
เออย้ายมาย้ายมาย้ายมาเสาเลย
ๆโอ้ย้ายหม่องไว้
ย้ายออกจากฝาเออเขาเจ้าสิทาสีฝานะเอาพิงไว้ตะกี้พิงไว้ฝาแม่นบ่
โอ้ ปู่ผมว่าอีกฝั่งหนึ่งมันออกครบแล้วแหมบัดนี้มันสิเอาอีกฝั่งหนึ่งมาออกแล้วปู่บัดนี้
นั่นละ074แล้วก็
ครับ
34เผลอๆเข้าทั้งบนทั้งล่าง
ปู่เลข74นี่มันตรงกับเลขวันเลยเด้ปู่เลขวันมันมี1มี4มี7แหมครับวันเลขกำลังวันพฤหัสครับ
ก็ยังบ่ยังแล้วมันก็เคยออกสามตัวโตดอยู่เด้ล่ะ
ครับ
บัดนี้มันว่าออกสองตัวล่างอีกเห็นบ่ตรงเป๊ะเลยเห็นบ่
ครับ
เออ
น่าสนใจอยู่ปู่น่าสนใจอยู่เลขกระเบื้องก็ได้เลขงามอยู่
ว้ายมันออกสองหวดให้เห็นแล้วเด้
ครับ
หวดก่อนกับหวดนี่เห็นบ่หวดเมื่อกี้นี่เห็นบ่เขาทั้งหวดก่อนก็เขาเป็นตัวโตดบนแม่นบ่ล่ะ
ครับ ครับผม
หวดนี้ก็เขาเป็น02ตรงๆล่างบ่ได้กลับพร้อม
ครับ เอาล่ะปู่อันเลขกระเบื้องนี่มีท่านได้จดออกไปจักคนไปปู่
มีโยมเนี่ยคนแรกเพราะว่าโยมมานอนเฝ้าปู่ก็เลยอยากให้ไว้
<laughs> เอาเลยปู่
มานอนเฝ้าซื่อๆเดี๋ยว
ครับ
เดี๋ยวเพิ่นเอากระแบงเคาะหัวแหละเพราะว่าเพิ่นเอาหลาย
เป็นโอ้ปู่น่าคิดเนาะน่าคิดครับ
ปู่ยังถามอยู่นอนตื่นขึ้นมาปู่ยังถามว่าฝันยังบ่ปู่ยังว่าอยู่
ครับ นอนเฝ้ากองกระเบื้องติ
เนาะ
ปู่แล้วเลขฝันปู่นี่554เนาะสอบเป็น254ก็ได้เนาะปู่เนาะ
อันนี้ก็เป็นปัญหาคือเฮาตีออกเอาแปลออกเอาเพราะว่าบ่ทันได้เป็นตัวดอก
ครับ ครับ
บ่คัดบ่ชัดคือกองกระเบื้องดอก
ครับ แล้ว255เอาไว้บ่ปู่
แต่ว่าปู่ว่ามันสิเป็น254ซะมากกว่าเพราะว่ามือสองนิ้ว แล้วก็พอไทยก็หาแม่ยิงก็4เอาเป็น254ซะดีกว่า
ครับ เป็น254ซะดีกว่าเนาะ
แม่นคันสามตัวมันจะมีอยู่พูดแปลออกว่า554แล้วก็254เท่านี้พอ
ครับ มีกับมีสอง
แล้วก็เอามาจับสองตัวออกคือ5445เท่านั้นพอเลย
โอ้สองตัวมันคู่เดียวเนาะปู่เนาะ54 45
เออตอนนี้ล่ะ
แต่ว่าปู่เลข4มันมาเทิงอยู่กองกระเบื้องก็มี4เนาะปู่
แม่น 74เนี่ย
ครับ
7 74 47แล้วก็กลับ
งามอยู่ที่ปูทั้งเลข34ทั้งเลข74นี่แหละ54ก็
งามทั้งสามตัวเลยล่ะ074อ้าวบ่แน่มันอาจมันจะตรงอยู่กองกระเบียงนี่ว่าเห็นว่าให้สองหวดแล้วเนาะ
ครับ ครับ เพิ่นให้เบิ่งเอาอยู่กองกระเบื้องเนาะปูเนาะ
แต่ว่ามีสามคู่ไว้เบิ่งไปคักๆเรา
ครับ
มีสามคู่มี22นำมาเลย
22ก็มีบ่ปู
มี22กับ34
ครับ
มี22กับ34สองเลขสองตัวน่ะ
ครับ
แต่ว่าสามตัวนี่มีคู่เดียวคือ074
074ติ เอา 22โอ้
เขียนไว้พร้อมเขียนตัวหนังสือไว้พร้อมว่าเด่นเฟสว่าซั่นว่า
ตัวใดปู ตัวใดที่ว่าเด่น
เขียนตัวหนังสือทั้งใต้เขียนตัวหนังสือทั้งใต้อันจาก074เห็นไหม
ครับ
เด่นเฟสเราเฟสนี่อย่างมันเนาะ
บ่เขียนไว้พร้อมว่าเด่นบ่
เฟส
เอาคือมาบอกไว้คักแต่ละคือปู
ไหว เผลอมาสามตัวตรงๆก็ยังมาผู้ไหวเห็นบ่สามตัวตดกับเขาแล้วสองตัวตรงกับเขาแล้ว
ครับ
บัดนี้งวดนี้บัดนี้งวดนี้บัดนี้งวดนี้ ให้เพิ่นย้ายมื้อนั้นก็สินั่นเพิ่นทาสี
ครับ
ก็เลยให้เพิ่นย้าย
ครับ
เพิ่นย้ายมาจังไดบูจังปิ้นตัวนี้มาบูบัดนี้ผู้ซุหมู่มันก็มีตั้งแต่อันนั้นเด้บัดเบอร์นี่จังไดยัง
ครับ
หันออกมากล้องเดียวนี่เป็นเนี่ย เป็นเห็นเบอร์อยู่เนี่ย
ครับโอ้ยปู
แต่ว่ามาสองหมู่แล้วมาเอามาสองหมู่แล้วแต่ว่า
ครับ ครับ
ผู้บ่ทันได้บอกคือโยมเพราะว่าโยมมานอนเฝ้า
ครับ
ผู้ญาติมันออกอีกนะ
ปูคันเลขกล้องกระเบื้องมันออกดีไปนี่อันอย่าฟ้าวให้ช่างเพิ่นปูเด้อปูกระเบื้องเอาตั้งเอาไว้นี่ล่ะให้เลขมันออกให้หมดสุดโตซะก่อนจังค่อยให้เพิ่นปู
ก็สิบ่มันบ่ว่าคันออกงวดนี้ก็คือหมดเลยบัดนี้เพราะว่าเพิ่นก็สิได้มาปูพอดีเพราะว่ามันหมดชุดแล้วเด้บัดนี้
ครับ ครับ
มันออกสองงวดแล้วเนาะ
แม่นครับปูสองงวดแล้วเด้
เข้าสองงวดแล้ว
ครับ
งวดแรกก็เป็นตัวตัวเนาะ
สองงวดสองงวดเรียงกันพร้อมนี่นี่ปูสองงวดติดเลย
แม่นสองงวดเรียงกันติดกันเลย
หรือทาง
ยังว่าปู่ว่าคันเขามาหาปู่นี่พยายามคันแม่นปู่บ่ให้บ่ตรงกับพยายามเบิ่งสิ่งของ
ครับ
เบิ่งก็จังที่แรกปู่ก็บอกเลยว่ากระเบียงขาด60กล่อง
ครับ
งวดมันออก06กันก็เลย
เป็นจำนวนกระเบื้องที่ขาดที่
เพิ่นมาวัดที่แรกเพิ่นว่ากระเบียงมันสิอยู่ประมาณบ่พอประมาณ60กล่องล่ะบัดนี้ว่าซั่นบัดนี้เพิ่นมาไล่เบิ่งบัดนี้
ครับ
ไล่เบิ่งเพิ่นว่ามัน ประมาณ71กล่องยังสิพอบัดนี้
ครับผม
แต่ว่าบัดปู่ไปสั่งทางร้านมันเป็น72กล่องมันมีหมดเด้ม้วนนั่นเอาเลยเอามาหมดน่ะ
ครับ
มันก็เลยมาออก12เต็มๆมันเลย72ก็เลย
ครับ
1กับ7ตัวเดียวกันเนาะ <laughs> สามตัวมันก็มาเข้าเป็นตัวตัวนี่เด้
ครับผม
สามตัวมันก็มาเข้าอัน สามตัวมันก็มาเข้าอันนั้น102นี่เด้
ครับ
บัดงวดนี้มันก็ยังมาบอกให้เห็นอีกอยู่กัน102เต็มๆเลยเนี่ย
ครับ
บ่ได้กลับยากเลย02มัน
ครับ
แต่ของปูออกที่ถูกไปปูเมื่อนั้นเป็นเงินแปลกๆที่เขาเอาเงินมาให้ปูก็ยังว่าเป็น520เนาะมันยังเป็นตัวกลับอยู่เด้นั่นน่ะ
ครับ
อยู่กองกระเบียงมันบ่ได้กลับยากเด้02แบบ ทุ่มบ่เท่าไรก็ได้เด้เนี่ย
ตรงๆเลยติปู
ว้าตรงๆเลยบ่ได้เพี้ยนเลยบ่ตัวคือหวดวังสามตัวเนาะ
ครับ
วังแต่สามตัวนะมันยังว่าเป็น102แม่นบ่ล่ะ
ครับผม
บัดนี้ไว้02เต็มๆเลยเนาะ102เต็มๆเลยยังวะ
ครับ เอาปู มันก็บ่แน่ปูอันมันเป็นเหตุบังเอิญ
บ่แน่
มันเป็นเหตุบังเอิญที่ว่า ด้านเก่ามันออกไปครบแล้วเนาะบาดนี้บังเอิญเพิ่นก็กลับด้ามใหม่
ผู้ว่าบ่เป็นบังเอิญเนี่ยผู้ว่าเพิ่นตั้งสิให้อยู่แต่ว่าสิขึ้นอยู่กับว่าผู้ใดดวงมีบ่มีนะ
ครับ
มาผู้ใดผู้ก็บอกให้เบิ่งเนาะ
ครับ ไผเข้ามาก็บอกให้เบิ่งเอาติ
เห็นบ่มันออกเป็นเจอตัวบ่ว่าซั่น
เออ
ถ้ากันสลายใจนั่นแหละล่ะแม่นบ่ล่ะ
ครับ ครับ
มันออกแล้วออกอีกเด้เนาะในเลขจำนวนซุ่มเลข10ตัวนี่มันลาออกได้หมดซุ่มมาเลขดับเลขเด็กอย่าไปฟัง
ครับ ครับ เออ
มีแต่เดาซื่อๆล่ะมันมาได้หมดเลข10ตัวมัน10ออกได้หมด
แม่นแม่นครับปูแม่นมันมาได้เบิดสุดตัวแล้วเลขดำโนมีดอกปู
แม่นบ่มี
ครับ
อย่าไปเสีย
ครับ
มีแต่ซุ่มมันนั่นนั่นเอาซื่อๆมโนเอาซื่อๆ
เขา เขาเจ้าก็อัน เขาเจ้าก็เป็นสูตรคำนวณเขาเจ้าก็เว้าไปตามสูตรเขาเจ้าซื่อๆดอก
บ่อย่าไปเสียเขาเจ้าเว้าไปซื่อๆอย่าไปเสียอย่าไปเสีย
ครับเว้าไปตามสูตรซื่อๆปูครับแล้วบาดนี้ ตั้งแต่ช่วงต้นงวดมานี่ปูมีฝันอันเดียวนี่บ่ครับ
แม่นมีฝันเดียวล่ะ มีฝันว่าเอามือกบกันกับผู้หญิงนี่ล่ะ
อืม ครับ
เอามือกับผู้
ครับ
กับเพิ่นเป็นคู่ เพิ่นเป็นคู่อยู่บ้านล่ะแต่ว่าผู้เพิ่นเป็นฆราวาสในไม่มีฝันน่ะก็เลยเอามือกบใส่กัน
ครับ ครับ เอาเดี๋ยวจังไดก็สั้นเดี๋ยวจังไดก็สิ ตามอีกรอบนึงช่วง กลาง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 ๆงวดพุ่นละปูสักวันที่ มื้อนี้วันที่เท่าใดแล้วนี่สักวันที่11 12ใกล้ๆคือว่าสิออกเนาะ
แต่ว่ากันสิแปลไปหลายมันสิหลายเนาะแต่ว่ากันสิแปลไปหลายมันสิหลายแต่ว่ากันมือสองกันกบกัน
ติดตามความฝันปูอีกรอบนึง ครับ ครับ
ของเพิ่นกหาของกูกหานี่10มันก็ออกได้เด้แม่นว่าล่ะ
ครับ โอ
10มันก็เคยอ้อกวันใด01มันก็ออกได้แม่นว่าล่ะ
ครับ
10มันก็ออกได้มันก็เคยออกมาแล้วนะเพราะว่าเฮาสิตีว่าจะหาแม่นว่าล่ะ
ครับ ครับ
มันก็เป็น มือสองอันเอาใส่กันเนี่ยมันก็เป็น10 ก็ได้01ก็ได้10ก็ได้แม่นว่าล่ะ
ครับ ครับผม
นั่นล่ะมันเขาแปลได้หลายอย่างอะนะ
ครับ เอาจังใดก็เดี๋ยวให้ FC เพิ่นลองพิจารณาเบิ่งเนาะปู่ในส่วนความฝันเนาะเพื่อเพิ่นสิตีไปเป็นอย่างอื่น
แม่นแม่นแม่นพิจารณาเบิ่งกะ ให้ปู่ได้เป็นโตกันถ้าเจ้านั้นปู่ได้เป็นโตก็สิอาจจะมีอีกคลิปหนึ่งเด้อ
ครับ ครับ ครับผม ครับเดี๋ยวจังใดผมก็สิโทรหาปู่อีกรอบนึงอยู่หรอกครับ
เอาบัตรที่ออกก็มันก็
ครับผมครับ ครับขอบคุณปู่หลายๆครับผม
โทรมาเอาอีกคลิปหนึ่งเอาเจริญพรเจริญพร
ครับผม ครับ
มีสุขมีหมานน้ำปูเด้อทุกผู้ทุกคนเด้อ
ครับ สาธุครับปู่